โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับพู้นนะ โอ้โห
มาอีกแล้ว
หมานมาอีกแล้วครับ
ปลาอย่างปลาค่อตัวนี้
ปลาค่อครับ โอ้โห ดุกใหญ่ครับผม ปาดโถ
โอ้ย หลุดนะ
รอบนี้พ่อมานำครับ มายามเป็นหมู่ครับผม บ่ได้มาโดนแล้วครับ หมายนี้ โอ้ หลังนี้เหยื่อหลุดครับ
ปลาหลุดเลย
ฮอยผู้ใดมาใส่บุเนี่ย มันเห็นนะ
เห็นฮอยใส่เหรอ
ใหม่ๆ อยู่ดิ ฮอยใส่น่ะ โอ้ย ผู้ใดมาใส่เนาะ
ปลาอยู่ไหน
เอ้า หลังนี้ โอ้ พุ้นครับ ปาด คือพันครับคือว่า โอ้ ดุกใหญ่ครับผม ปาดโถ ปาด มันคือยาวเลยว่ะ
ปลา
โถ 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 พุ้นครับ ดุกใหญ่ครับผม โอ้ หมานมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นครับ โอ้ ดุกนาแท้ๆ ล้วนๆ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาหลายแต้มแล้วครับผม บางแต้มก็บ่ได้ถ่ายครับ บางแต้มก็ได้
มา มา มา
ยากเลยนะ
ดึง ดึง
พุ้นครับ โอ้ เห็นบ่ ปลาดุกอุยน้อยตัวหนึ่งครับ กับปลาค่อสอง แล้วก็ปลาเข็ง ปลาดุกครับ หมายนี่ ตอนนี้ก็ยามได้หลังที่ 3 ครับผม หมายนี่ก็เอามา 50 หลังครับ เอา เดี๋ยวลุ้นยามนำกันไปเรื่อยๆ ครับ ว่าคืนนี้สิได้จักตัวครับผม ไปครับ ออกเดินทางครับผม มาอีกแล้วครับผม คุณ โอ้ย ติดเบ็ดไหลจนเมื่อยแล้วครับคุณ
หอดบดิน
ปลาค่อน้อยครับ คุณ โอ้ หลายแต้มแล้วครับมื้อนี้ เกาะบ่อตาพอดีเด้ เก็บคือเก่าครับ คุณ หลายแต้มหลายตัวแล้วครับคืนนี้ โอ้ เอา ยังอีกหลายหลังอยู่ครับ เบ็ดลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับพู้นนะ โอ้โห
มาอีกแล้ว
หมานมาอีกแล้วครับ
ปลาอย่างปลาค่อตัวนี้
ปลาค่อครับ โอ้ ตัวงามๆ ครับ นั่น
สวยงามเนาะ
ปลาค่อหลายขนาดครับ พู้น โอ้ เก็บคือเก่าครับ เอา เดี๋ยวตามเหยื่อไปก่อนครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปอีกคือเก่าครับ โอ้ ติดอีกแล้วครับพู้นนะ ถูก
ใช่เลย
ก็น้อยกว่า
มันเมื่อย
โอ้ย ตัวงามอยู่ครับ
ใช่นี่แหละ
ใส่มาตรฐานครับผม พู้น เก็บคือเก่าครับนะ หลายแต้มขนาดครับมื้อนี้
โอ้ เลิก
กินเลิกบ่
เลิกบ่เนี่ย
เอ้า พู้นครับ
งาม
มันมาแล้วครับ
กินนิยม
หลายแต้มขนาดครับคืนนี้ โอ้ เดี๋ยวจั่งไปเปิดสรุปผลงานเทื่อเดียวครับผม เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆ ก่อนครับ นี่ครับอีกแต้มหนึ่ง
ปลาหมอ
ปลาเข็งครับพู้น โอ้ย ปลาเข็งใหญ่อีกต่างหาก พู้นครับ ปลาถู กินบ่ครับนะ
ปนปลาเข็ง
อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับผมว่าสิพอมีผลงานอีกบ่ครับ ติดปลาเสื่อมครับหลังนี้ พู้น เห็นบ่ครับนะ
ปลาเนี่ย
โอ้
ปลาเนี่ยอ่อน
ปลาหลายอย่างขนาดครับมื้อนี้
ตำปลาปีปลา ตะเสียบ หมก
เก็บคือเก่าครับ นี่ครับเนี่ย เหลือหลายครับ 3 ขีด 100 ครับแถวบ้าน โอ้ ขายแพงใช่บุครับ
คนซื้อดีเท่าไหร่แพง
ตามเหยื่อวัยรุ่นตอนเช้าก่อนครับ
โทรศัพท์ใหม่
สรุปผลงานครับผม โถ มึงดูครับ ปลาหลายอันหลายอย่างขนาดครับมื้อนี้
ปลาปีปลา
โอ้ เดี๋ยวปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งครับ พูน ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม เอา เดี๋ยวหมายหน้าว่ากันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม